สวัสดีครับหนุ่มแกนนะครับ ก็จะมาปรุง อาหาร นะครับ ให้กับวัว ซึ่ง หญ้าอันนี้มันไม่กิน นะครับ สังเกตได้ นะเอาไป จูงให้มันไปกินนะฮะตอกหลักปักหลักไว้มันก็ไม่กิน นะครับ ไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร วันนี้ก็เลยจะพิสูจน์ดูนะครับว่า นะครับ เขาจะกินไหม นะฮะโดย เนี่ยไปสั่งซื้อไอเนี่ยมานะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้คืออะไรครับ ดูครับจะปรุงสูตรให้ กินไม่กินไม่รู้นะครับ ฝนก็ตกครับ ไม่มีผู้ช่วยเนาะ เริ่มเลยก็แล้วกัน จะกินไม่กินไม่รู้นะ แล้วเรามาติดตามดูนะครับ นี่ครับว่าปรุงอาหารให้กับวัว ปรุงอาหารให้กับวัวนะครับ ปกติมันจะไม่กินนะ หญ้าออกจะงามเนาะไม่กินได้อย่างไรเนาะไอ้เจ้าวัว เดี๋ยวถ้างั้นขออนุญาตใช้ สองมือก่อนนะครับเพราะตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับ มาดูนะครับว่าวัวจะกินไหม